ไปที่ศาลฎีกาตัดสินเมื่อสองสามวันนี้เป็นเรื่องเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์ ฟังดีๆนะพวกที่เป็นหนี้เป็นสินทั้งหลาย นะ ศาลฎีกาตัดสินว่านะถ้าเราเนี่ยผ่อนไม่ไหวแล้วเช่นตอนตอนนี้มันมีโควิดเราก็ไม่มีงานทำลุงตู่ก็ประกาศให้ให้ให้นอนอยู่บ้าน นะนะให้นอนอยู่บ้านเพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีไม่มีตังจ่ายค่างวดรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ที่เช่าซื้อมานะคดีนี้ศาลฎีกาตัดสินว่าไงถ้าเราดูรู้แล้วเรา ผ่อนไม่ไหว เช่นค่างวดถึงวันที่สิบห้าก่อนวันที่สิบห้าก่อนนี่ถึงกำหนดเอารถไปคืนเลย เอารถไปคืนไฟแนนซ์จบครับ นะแต่ต้องไปคืนก่อนที่จะถึงกำหนดชำระค่างวดนะจบ พอเอาไปคืนเสร็จปุ๊บไฟแนนซ์จะมาฟ้องเรียกค่า ขาดราคาไม่ได้เอาไปขายขาดทุนขาดทุนไม่ต้องจ่ายครับจบเลย เข้าใจไหมครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นใครผ่อนไม่ไหวถ้ายังไม่ได้ผิดนัดชำระหนี้พอดูแล้วเอ้ยงวดหน้ากูไม่ไหวแน่เอารถไปคืนจบ นะศาลฎีกาตัดสินนะครับคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งห้าสามสี่ทับหกสอง หนึ่งห้าสามสี่ทับหกสองไปง่ายง่ายไหมอาจารย์เอามาเล่าให้ฟัง อาจารย์บอกแล้วใครผ่อนรถยนต์ผ่อนรถกระบะผ่อนอ่าอะไรวะผ่อนรถมอเตอร์ไซค์ดูแล้วจะผ่อนไม่ไหวเพราะโดนไล่ออกจากงานนะกิจการเจ๊งเป็นแม่ค้าก็ขายไม่ได้แล้วแต่ยังไม่ได้ผิดนัดชำระแม้แต่งวดเดียวดูแล้วต่อไปค่าคงไม่ไหวแน่เอารถไปคืนจบคืนก่อนที่จะผิดนัดจบจบเลย เอาไปคืนเลย เอาไปจอดไว้ที่บริษัทเขาก็จะรับไม่รับก็เรื่องเขาจบแล้วก็ถ่ายรูปไว้จบ ไม่ต้องรับผิดชอบไม่ต้องผ่อนต่อไม่ไม่โดนฟ้องแล้วก็เข้าไปขายทอดตลาดขาดทุนยังไงก็ไม่ต้องรับผิดชอบจบนี่ศาลฎีกาตัดสินไม่กี่วันเองเรื่อง ต่อไปครับอ่าเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทพี่น้องเคยได้ยินนะภาษากฎหมายมันมีอยู่สองคำนะ นะหนึ่งสมัครใจวิวาท สมัครใจทะเลาะวิวาทเขาเรียกสมัครใจทะเลาะวิวาทภาษากฎหมายนะกับป้องกันตัวเห็นนะ นะครับนะ คำสองคำนี้นะมัน มันใกล้เคียงกันมากอะ สมัครใจทะเลาะวิวาทกับป้องกันตัว มันใกล้เคียงกันมาก นะ มีพี่น้องประชาชนปรึกษาผมเรื่องสมัครใจทะเลาะวิวาทกับป้องกันตัวความหมายมันใกล้เคียงกันมาก นะครับ ถ้าสมัครใจวิวาทมันก็ไม่ใช่ป้องกันตัวอ้างอะไรไม่ได้เลยอ่ะถ้าคุณไปสมัครใจวิวาทคุณไม่ใช่ผู้เสียหายทางอาญา ไม่ว่าคุณจะต่อยกี่หมัดหรือคุณจะแทงกี่ทียิงกี่นัดถ้าเป็นเรื่องสมัครใจวิวาทแล้วมันไม่ใช่ผู้เสียหายทางอาญาเลย เป็นผู้เสียหายทางแพ่งเท่านั้น นะ ศาลฎีกาตรัสว่าเขาอ่าอ่าได้ศาลฎีกาเนี่ยตัดสินไม่กี่วันเนี่ยนะนะคำพิพากษาฎีกาที่สองสองสามเก้าทับหกสองตัดสินไม่กี่วันเขาให้เขาวางบรรทัดฐานของคำว่าทะเลาะวิวาทคืออะไร ก็หมายถึงว่าเราสมมุติว่าผมไม่ทะเลาะกับใครกันแล้วแต่ นะเขาด่าผมผมก็ด่าเขาเขาท้าผมก็รับคำท้า นะเขาต่อยผมผมก็ ต่อยกลับนะหรือไม่ก็หยิบมีดหยิบไม้หยิบอาวุธไปตีนะนะหรือไม่ก็มีการพูดจาตอบโต้เขาด่ามาแล้วก็ด่ากลับ แบบนี้เขาเรียกว่าสมัครใจทะเลาะวิวาท ไม่เรียกว่าป้องกัน นะครับ คำพิพากษาฎีกานี้ก็บอกว่าปรากฏว่าไงเนี่ย โจทก์ร่วม นะครับโดนชกเข้าไปนะโดนชกนะนะครับโจทก์ร่วมก็ไปไงพูดจาตอบโต้แล้วก็ไปหยิบไม้ เพื่อที่จะตีจำเลยพฤติกรรมดังกล่าวถือว่าเป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาทไม่ใช่ผู้เสียหายทางอาญาเห็นนะก็เสร็จไปก็กลายไม่ใช่ผู้เสียหายว่าสมัครใจจะมีเรื่องกันนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเนี่ยนะครับนะไปไหนมาไหนใครตบหน้าเราใครต่อยเราใครแทงเราเราไปไงเราต้องหนีหรือหลบ แต่ไม่ใช่พอใครตบหน้าเราตีเราเราก็ไปหยิบมีดหยิบอะไรมาสมัครใจแทงเขาเขาด่าเราเราก็ด่ากลับไอ้แบบนี้ไม่ใช่ผู้เสียหายครับไม่ใช่การป้องกัน ไม่ใช่บันดาลโทสะอะไรไม่ได้ จำไว้เลยนะเพราะฉะนั้นใครด่าเราเราก็เฉย หยิบมือถือกันมาอัดคลิปไว้อะไรไว้แล้วเราไปแจ้งตำรวจ ใครแทงเรามาแล้วก็หนีหรือปัดป้องไม่ใช่ไปหยิบมีดหยิบไม้มาหรือชกเขาอะไรต่างๆมันจะกลายเป็นเราไม่ใช่ผู้เสียหายเป็นเป็นคู่กรณีที่สมัครใจทะเลาะวิวาท เนี่ยคดีเนี่ยศาลฎีกาบอกว่าเนี่ยคุณก็ ทะเลาะวิวาทถึงแม้เขาจะนะ ทำร้ายเราก่อนเราก็เป็นไง ก็ ด่าตอบโต้ใช้วาจาด่ากันไปด่ากันมาเราเลยไม่ใช่ผู้เสียหายนะครับแต่การสมัครใจวิวาทเนี่ย ไม่ใช่ผู้เสียหายทางอาญาแต่เป็นผู้เสียหายทางแพ่ง เข้าใจไหมฮะ น่า ผู้เสียหายทางแพ่งก็เรียกค่าสินไหมทดแทนได้แต่ถ้า นะเราเป็นผู้เสียหายเราโดนแทงแต่เราก็ต่อยเขาอันนี้ความเสียหายศาลก็ลดลง เพราะเรามีส่วนผิด นะเรามีส่วนผิดเพราะฉะนั้นเวลามีเรื่องมีราวยอมให้เขาต่อยนะครับ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็เก็บหลักฐานไว้แล้วก็ไปแจ้งตำรวจ ไม่ใช่เขายิงเรามาแล้วก็ยิงสวนกันไปสวนกันมาอะไรต่างเขาเอาไม้ตีเราเราก็ตีเขาเราก็กลายเป็น สมัครใจวิวาท นะแต่ถามว่าสมัครใจวิวาทถ้าเกิดเขาแทงเราตายจำเลยติดคุกไหมติดครับ นะติดคุกเหมือนกัน นะครับแต่เราไม่ใช่ผู้เสียหายก็ตำรวจเป็นผู้เสียหายเว เวลาเราเราโดนแทงหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆรถชงรถชนเนี่ย เรียกค่าเสียหายทางเกี่ยวกับเรื่องความเศร้าโศกเสียใจเรียกได้ไหม นะบางคนมีคนมาแทงพ่อเราตายแล้วก็เรียกค่าเสียหายจากการเศร้าโศกเสียใจเรียกได้ไม่ได้นะครับ ศาลฎีกาตัดสินแล้วสองสองเจ็ดหนึ่งทับหกสองเนี่ยคำพิพากษาใหม่ล่าสุด ความเศร้าโศกเสียใจเนี่ยเรียกไม่ได้ พ่อแม่เราโดนยิงตายเราก็เศร้าโศกเสียใจแล้วก็เรียกเงินไม่ได้ครับ เรียกไม่ได้นะครับไม่มีกฎหมาย บัญญัติให้เรียกได้ไม่มีไม่มีกฎหมายรับรองอ่ะพูดง่าย นะเรารู้สึกเศร้าผัวเราตายอะไรเงี้ย บางคนบอกดีใจผัวเราตายเราจะได้ไปไงเปลี่ยนได้ผัวใหม่รสชาติเปลี่ยนไปแบบนี้ก็มีนะ <laughs> คือคนมันมีหลายอย่างไงผัวตายก็เป็นไงร้องไห้วันเดียววันรุ่งขึ้นก็เอาผัวใหม่มานอนแล้วนี่เรื่องจริงเนี่ยผมไปทำคดีต่างจังหวัดมาสองวัน เป็นเสี่ยคนหนึ่งทางภาคอีสาน โดนยิงตายปุ๊บ วันรุ่งขึ้นเมียเป็นไงเอาผัวใหม่มานอนแล้วโอ้โห แสดงว่าไง มันต้องเคย ได้เสียกันมานานแล้ว ผัวตายวันเดียววันรุ่งขึ้นมันเอาผัวใหม่เข้ามาเป็นไง ใช้ใช้งานในบ้านเลย นะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะ ไอ้ค่า โศกเศร้าเรียกไม่ได้จำไว้เลยนะโศกเศร้าไม่มีกฎหมายให้เรียกนะจำไว้เลยนะ หวาดกลัวได้ไหมโอ้โหบางคนแบบ โดนกระทืบโดนทุบก็เลยเรียกค่าเสียหายเนื่องจากโดนทุบ โดนกระทืบโดนยิงโดนแทงโดนตบโดนทรมานเลยเรียกค่าเสียหายหวาดกลัวไม่ได้เหมือนกันครับ นะเรื่องหวาดกลัวนี่ก็เรียกไม่ได้ นะครับนะนะศาลฎีกาก็ตัดสินแล้ว เรียกไม่ได้หวาดกลัวหวาดไม่ได้นะ เอออยากกลัวก็กลัวไปอ่ะนะมันก็เรียกอะไรไม่ได้อ่ะ เข้าใจนะจ๊ะ เออนะอ่าเนี่ยคำพิพากษาฎีกาที่สองสองสามเก้าทับหกสอง นะความหวาดกลัวหวาดระแวง นะไม่ใช่ความเสียหายอันไม่ใช่ตัวเงินเรียกไม่ได้นะ หวาดกลัวหวาดระแวงอะไรเงี้ยโดนกระทืบโดนผัวตบก็เลยเรียกค่า ค่าเสียหายทางด้านจิตใจว่าเลยหวาดผวา อะไรเงี้ยโดนรถชนอะไรเงี้ยนะโดนผวาไม่ไม่ได้ไม่ได้นะเพราะมันเป็นเรื่องผวาของคุณเองอะเรื่องอารมณ์ เออนะครับ อ่ะต่อไปเรื่องมรดกนะ นะศาลฎีกาตัดสินคำพิพากษาฎีกาที่สองสามสองหกทับหกสองอันนี้เป็นเรื่องที่ว่าให้ความรู้ ใครพ่อแม่มีเงินเยอะ นะนะครับพ่อพ่อแม่ใกล้ตายแล้วอืมก็ดูไว้เป็นความรู้ นะครับถ้าเราเนี่ยนะพ่อแม่จะยกที่ดินให้เรา นะทำพินัยกรรมเราก็เป็นชื่อเป็นผู้รับรับมรดกห้ามลงชื่อเป็นพยานนะครับในพินัยกรรมนะสมมติพ่อบอกว่าเออเดี๋ยวยกที่ดินแถวถนนรัชดาเนี่ยหน้าศาลอาญาเนี่ย ให้กับเราเราเป็นลูกก็ยกให้ราคาสองร้อยล้านบาท นะครับสมมตินะ เราก็ลงเราก็ไปทำพินัยกรรมพ่อเราก็เซ็น ลงชื่อเราก็ลงชื่อเป็นผู้รับพินัยกรรมเราเซ็นเป็นพยานด้วยถ้าแบบนี้นะครับเป็นโมฆะครับศาลฎีกาตัดสินแล้วครับ นะอย่าไปโง่นะ นะครับอย่างโง่ เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์อย่างโง่พ่อยกทรัพย์สินให้เรา นะทำพินัยกรรมเสร็จเราลงชื่อเป็นผู้รับพินัยกรรมเราลงชื่อเป็นพยานด้วยจบเลยครับพินัยกรรมเป็นโมฆะ จบเลยครับเหมือนกับไม่มีพินัยกรรมทรัพย์สินพวกนั้นก็ต้องตกไปอยู่กับ นะพี่น้องเราคือทั้งหมดน่ะก็ต้องเป็นไปตกไปอยู่กับทายาทโดยธรรมก็ว่ากันไปก็เท่ากับไม่มีพินัยกรรมเพราะฉะนั้นระวังนะพ่อแม่ยกทรัพย์สินให้เราทำพินัยกรรมเราเป็นผู้รับพินัยกรรมเราต้องหาพยานคนอื่น ไม่ใช่เราไป เราดันไปไงเสือกโง่ไปเป็นพยานก็ไปด้วยชิบหายเลยคราวนี้เราก็กลายเป็นอะไรพินัยกรรมเป็นโมฆะ เออเข้าใจยังเห็นนะเพราะฉะนั้นใครที่พ่อแม่รวยก็ดูฟังอาจารย์พูดไว้แต่ถ้าพ่อแม่ยากจนก็ลืมไปไม่ต้องไปดูฎีกาเนี่ยเพราะว่าเกิดมาจนคงไม่มีสมบัติพ่อแม่เรามีแต่หนี้แต่สินตายไปแล้วเสร็จแล้วก็มีพินัยกรรมไว้ว่าเออยังไงถ้าพ่อตายไปแล้วก็ให้ลูกคนโตรับผิดใช้หนี้เท่านั้นนี่ส่วนใหญ่จะมีแต่พินัยกรรมหนี้ ตายแล้วช่วยใช้หนี้ให้พ่อแม่ด้วย <laughs> เออแบบแบบนั้นก็มีนะพ่อแม่เดี๋ยวนี้พ่อแม่เดี๋ยวนี้ก็จะมีหนี้มีสิน อย่างของผมก็มีทรัพย์สินมากพอสมควร นะอ่าผมตายไปก็ไม่ต้องไปทำพินัยกรรมแล้วผมมีลูกคนเดียว นะทรัพย์สินก็มากพอสมควร นะครับนะผมตายไปก็ลูกก็สามารถจะอยู่ได้นะนะครับได้สบายๆจนจนตาย นะครับนะก็เมื่อลูกคนเดียวก็แค่นี้นะแต่ถ้าใครเนี่ยพ่อแม่มีทรัพย์สินเยอะก่อนตายก็ทำพินัยกรรมไว้ นะถ้ากลัวจะวุ่นวายก็ทำพินัยกรรมกันคนละฉบับเลยมีลูกห้าคนก็นะคนละฉบับฉบับถือกันไว้เลย ถ้ากลัวจะมีการปลอมพินัยกรรมก็ นะจ้างทนายใครก็ได้ นะมันจำเป็นต้องอาจารย์เดชาแล้วใครก็จ้างเขาเขียนเสร็จแล้วก็ไปที่อำเภอเอาเขต แล้วก็เสร็จแล้วก็ทำพินัยกรรมฝ่ายเมืองไว้อันนี้ปลอมไม่ได้เลยแยกกันคนละฉบับ มีลูกห้าคนก็พินัยกรรมคนละฉบับฉบับฉบับมีที่ห้าแปลงก็แบ่งกัน นะครับตอนนี้ผมก็มีคดีเนี่ยเรื่องพินัยกรรมเยอะอยู่เนี่ย นะครับนะก็มีคนแก่ๆก็มาให้ทำพินัยกรรมอยู่เยอะ บางคนมีเงินตั้งสี่ห้าพันล้านมาให้ผมทำพินัยกรรม ผมตกใจเลยโอ้โหทำไมมันรวยวะเงินสดห้าพันล้านในบัญชี นะเป็นเจ้าของเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไร น้ำดำยี่ห้อหนึ่งนะครับนะโอ้โหห้าพันล้านในบัญชีเงินเยอะแยะมากมาย นะทรัพย์สินบางคนเป็นหมื่นล้านอะไร นะครับนะอันนี้เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้รับพินัยกรรม อย่าลงชื่อเป็นพยานจบ เข้าใจนะครับอืม คดีมรดกพ่อแม่เราตาย นะครับไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้จะฟ้องร้องแบ่งมรดกพอพ่อตายปุ๊บต้องฟ้องภายในหนึ่งปีนะถ้าเกินหนึ่งปีปุ๊บขาดอายุความเลยฟ้องไม่ได้จำไว้เลยนะพ่อแม่ตายปุ๊บ เรามีลูกหลายคนที่ดงที่ดินต้องฟ้องภายในหนึ่งปีนับแต่พ่อพ่อแม่เราตาย ถ้าเกินนั้นขาดอายุความครับ นะศาลฎีกาตัดสินแล้วฎีกาที่สองสามสองหกทับหกสองรีบเลยพ่อตายเราก็ยังไม่เกินหนึ่งปีรีบฟ้องอ่ะ แต่ไม่ใช่พ่อตายยังสวดไม่สดยังพ่อตายวันนี้พรุ่งนี้ฟ้องเลยอันนี้มันจะเยอะไปหน่อย เผาผีซะก่อน มันจะเกินไปบางรายพ่อตายวันเดียววันรุ่งขึ้นฟ้องเลยไอ้แบบนี้มันไอ้รอเผาผีมันจบไปก่อน เรื่องต่อไป นะเป็นเรื่องศาลฎีกาตัดสินตัดสินใหม่ๆเหมือนกันคำพิพากษาฎีกาที่สองสี่เจ็ดหนึ่งทับหกสองทะเลาะกันผลักกันไปผลักกันมากดเขย่าไหลเวียงล้ม โดนฟ้องมาหาว่าเอ่ออะไรทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัส นะครับศาลฎีกาบอกว่าโอ้แค่ผลักแค่กดเขย่าไหลแค่เหวี่ยงล้มลงเนี่ยเขาไม่ได้มุ่งร้ายให้เกิดอันตรายร้ายแรงเพราะฉะนั้นก็ผิดแค่สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นไม่รับอันตรายแก่กายเล็กๆน้อยๆก็โทษเอ่อเล็กน้อย นะครับนะโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนนะ นะเอ่อบางคนแค่โดนผลักล้มเนี่ยโอ้โหฟ้องเอ่อบาดเจ็บสาหัสเลยไม่ได้นะครับนะมัน นะเขาผลักล้มแค่นี้โอ้โหอะไรกันมากมายนักนะครับ เรื่องต่อไปครับเป็นคำพิพากษาที่ตัดสินใหม่สิทธิ์นะสองหก เอ่อสองหกสี่สองทับหกสองอันนี้เป็นเรื่องที่ดินตาบอด นะครับที่ดินตาบอดนะครับ ที่ดินตาบอดเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่มี ทางออกสู่ทางสาธารณะ นะครับพอมันแบ่งแยกจากแปลงคงมาแล้วเนี่ยนะแล้วก็มันไม่มีทางออกเราก็สามารถออกจากที่ดินที่มันล้อมอยู่และยิ่งถ้ามันมีถนนอยู่แล้วเนี่ยและติดกับทางสาธารณะเราก็สามารถเดินออกทางนั้นได้เลย นะครับไม่ทำให้เจ้าของที่ดินเสียหายเกินสมควรเพราะไม่ต้องไปสร้างถนนเพิ่มใหม่ นะครับเพราะนั้นใครมีที่ดินตาบอดออกไม่ได้ก็ฟ้องที่ดินที่มันล้อม นะถ้าเคยเป็นที่ดินแปลงเดียวกันมาก่อนก็ฟ้องออกเลยไม่ไม่ก็ไม่ต้องจ่ายตังค์อ่ะที่ดินทางจำเป็นอ่ะทางจำเป็นหมายถึงว่ามันเป็นที่ดินตาบอดมันจำเป็นจะต้องเดินผ่านที่คุณมันมีความจำเป็นเขาเรียกว่าที่ดินตาบอด เวลาจะซื้อที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยสมมติว่าเรารวยมากอ่ะรวยจัดเราไปซื้อที่เราก็ต้องไปขอดูผังที่สำนักงานที่ดินไปรังวัดสอบเขตว่าที่ดินของเราติดทางสาธารณะไหมถ้ามันไม่ติดทางสาธารณะเราอย่าไปซื้อมาเพราะมันไม่มีทางเข้า นะเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะเข้าที่ดินตาบอดคุณต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์แล้วก็หย่อนลงมานะเพราะฉะนั้นอย่าไปโง่ จะซื้อที่ก็ต้องดูไปให้เจ้าพนักงานที่ดินเขาเสียเงินรังวัดดูที่ว่าที่ดินของเราติดทางสาธารณะไหม นะครับ ถ้ามันไม่มีก็เป็นไง อ่านะครับมันก็ที่ดินตาบอดก็เข้าที่ไม่ได้อะ